สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็พบกับ Kru Rose นะคะในวิชาศิลปะค่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องทดลองสีสันค่ะ คุณครูให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะก็จะมี นี่เลยค่ะ1สีน้ำนะคะ ก็จะมีในเซตนี้นะคะก็จะมีสีน้ำนะคะมีจานสีด้วยแล้วก็มีพู่กันสีน้ำจานสีแล้วก็พู่กันนะคะต่อไปสำลีค่ะ แล้วก็แก้วน้ำพร้อมใส่น้ำลงไปนะคะนี่คืออุปกรณ์อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือกระดาษนั่นเองค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหยดสีค่ะเดี๋ยวนี้เราจะได้เรียนรู้กันเลยค่ะไปเลยค่ะ
รูปที่คุณครูจะทำในวันนี้นะคะก็คือรูปดอกไม้ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเราจะใช้สำลีค่ะจุ่มลงไปที่น้ำนะคะ แล้วก็ เอาไปลูบบนกระดาษค่ะ ให้หมาดๆไปเช็ดบนกระดาษให้หมาดๆ พอหมาดแล้วนะคะ สีที่หนูเตรียมไว้นะคะ ใช้พู่กันค่ะ เอาสีอะไรดีดอกไม้ดอกแรกสีนี้นะคะ แตะไปเลย ให้เป็นดอกไม้ สีที่สองเอาสีเหลืองนะคะ สูงต่ำนะคะเป็นดงดอกไม้ ถ้าใครมีภูกันไม่เยอะนะคะก็ใช้การล้างได้ ต่อไปนะคะเอาสีแดงเอาสีแดงไปแล้วเอาสีเขียวบ้าง หลักสีไม่เป็นไร สีอะไรอีก สีฟ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ จะมีสีแดงอีกก็ได้นะคะ ตรงนี้ ให้เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดกัน เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเรามาลองใส่เกสรกันค่ะ นี่นะคะ ตามความคิดของนักเรียนเลย ทีนี้นะคะเราจะมาทำ ก้านของ ดอกไม้กันค่ะ โดยใช้พู่กันนะคะ เก็บรายละเอียด ปึ๊บ วาดใบก็ได้ค่ะ เป็นดอกไม้หรือยัง ไปวาดใบนะคะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่องการหยดสีไปในวันนี้นักเรียนสามารถทำเองได้ใช่ไหมคะคุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะที่หลากหลายได้บางคนอาจจะ นำการหยดสีนี้ไปหยดเป็นรูปอื่นๆนอกจากรูปดอกไม้ที่ครูสอนก็ได้คุณครูจะรอดูผลงานนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ